สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ดูช่องเกษตรเมืองช้างนะครับโอ้ ได้พาไปเที่ยวชมนะครับคาเฟ่ร้านอาหารทุกอย่างมากมายนะครับ หลายคนจะคิดว่าเกษตรเมืองช้างต้องเป็นเกษตรนะครับ ที่จริงแล้วเกษตรก็คือผมจบเกษตรมานะครับ เมืองช้างก็คือเราอยู่ในสุรินทร์ก็เลยเป็นเกษตรเมืองช้างนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำคาเฟ่สวยๆของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมชื่อคาเฟ่ Pailin Tam Cafe นะครับผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เยื้องหมู่บ้านเดอะแคปิตอลปราสาทนั่นเองติดถนนปราสาททมอตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์สำหรับใครที่ชื่นชอบชื่นชมร้านกาแฟที่นี่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับเปิดปิดเวลา 9 โมงถึง 18.00 น.มาเที่ยวชมกันได้นะครับที่นี่มีอาหารหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนะครับ โอ้หลากหลายนะครับมีเค้กมีทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชมนะครับโรตีก็มีนะครับผมก็สั่งโรตีนะครับสั่งโรตีกินก็อร่อยนะครับมีจุดถ่ายรูปมากมายนะครับ นี่ฮะมีโซนให้ถ่ายรูปมากมายนะครับของพี่น้องอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับมีซุ้มให้นั่งมีที่นั่งนะครับก็ถือว่ากว้างใหญ่อยู่นะครับ ลองมาเที่ยวชมถ่ายรูปเช็คอินกันดูนะครับมาที่นี่แล้วก็จะไม่พลาดเหมือนกันอีกที่หนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะในตัวคาเฟ่นะครับพอเสร็จคาเฟ่นะครับเราก็จะเดินมานั่งนะครับเราก็จะเลือกซุ้มเลยนะครับว่าจะนั่งซุ้มตรงไหนนะครับจะมีซุ้มไม้ไผ่ก็มีนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะไปนั่งซุ้มใต้กระท่อมใต้อะไรก็ได้มีหลายโซนนะครับก็จะมีน้ำให้เล่นด้วยนะครับจะมี น้ำให้เล่นด้วยนะครับขึ้นไปดาดฟ้าก็ได้นั่งชมวิวนะครับขึ้นไปถ่ายรูปเช็คอินด้านบนนะครับ นี่ฮะ ข้างบนนี้นะครับ ก็บ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับสามารถเล่นน้ำได้นะครับ จัดสวนได้สวยงามกันเลยทีเดียวเดี๋ยวพาไปชมมุมด้านบนนะครับก็จะมีบันไดอยู่ข้างหลังนะครับพอขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีร่มอยู่นะครับ เนี่ยมีร่มอยู่ก็สามารถนั่งชมวิวถ้ามาช่วงเช้ากับตอนเย็นนะครับแบบผมว่านั่งสบายมากนะครับมันไม่ร้อนนะครับ นั่งชิวๆได้สบายๆนะครับได้เป็นวันนะครับผม นี่ฮะ แบบนี้เลยบรรยากาศดีครับสะอาดสะอ้านสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้เนี่ยมาแล้วครับอาหาร มีน้ำชาเย็นกับมะนาวอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็โรตีนะครับโรตีนะครับโอ้ของอร่อยเลยของโปรดของชอบผมเลยนะครับโรตีนะครับ ใส่นมนะครับอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บกระดูกนะครับหมูยอสุดยอดจริงๆนะครับ อย่าหิวตามผมนะครับผมว่าหลายคนต้องหิวตามผมแน่นอนนะครับ นะฮะอยากกินอะไรเลือกเอานะครับโอ้พรีเซนเตอร์ยันเจ้าเมืองช้างของเราก็กินนะครับ ชาเย็นนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ก็ ลองมาเที่ยวชมกันดูนะครับนี่ก็จะเป็นโรตีนะครับ กินไปเลยครับผม สดสดย่างสดสดอร่อยโอ้คำเต็มๆเน้นๆเนื้อๆนะครับ อร่อยไม่คุณ อร่อยแล้วต้องขอบอกนะครับแล้วก็มีสเต็กนะครับท่านผู้ชมไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือสเต็กนะครับ นี่ฮะสเต็กก็มีนะครับ แล้วมาที่นี่ก็มีหลากหลายนะครับ อยากกินอะไรก็จัดมาสั่งมาจัดให้ตามคำขอนั่นเอง นะฮะ จัดไปเนื้อนุ่มอร่อยอร่อยอร่อยเนื้อของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับผมอร่อยมาก ครับ เนี่ยดูตอนนะครับ น้ำลายอย่าย้อยตามเลยท่านผู้ชม เอาแล้วพร้อมแล้วกินก็ไปเต็มปากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ คุณเธอจะไม่ให้อ้วนได้ยังไง <laughs> จัดไปครับ อร่อยนะครับ ถ้ามาที่นี่มาอำเภอปราสาทของดีมากมาย มาที่นี่ ยังไม่ขาดหาย ของกินมากมาย อยากกินคาเฟ่ก็มีกาแฟ มีก๋วยจับก็มีก๋วยเตี๋ยวอยากกินสเต็กก็มีหมูสเต็กกินไปคนเดียวจะกินสองคน